สวัสดีครับอยู่กับ TGG นะครับผมวันนี้อยู่กับปืน Sniper Bolt Action ยิงกระสุนเจลกันนะครับผมวันนี้อยู่กับ SRS A1 สุดสวยตัวนี้กันเลยทีเดียวนะครับผม SRS A1 นะครับผมจะยิงดีแค่ไหนจะมีลูกเล่นอะไรบ้างครับเดี๋ยววันนี้ผมรีวิวตัวนี้ให้ดูกัน SRS A1 นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิตยี่ห้อ JY นะครับผม JY Jet Eagle ของเรานั่นเองนะครับ Swift Hawk นั่นเองนะครับผม JY เนี่ยก็น่าจะคุ้นชื่อคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับผมเขาทำ sniper หลายรุ่นมากๆเลยนะครับของผมเองก็มี JY หลายตัวแล้วนะครับที่เป็น sniper นะครับผมมีทั้งโฟมทั้งเจลเลยนะครับวันนี้นะครับ JY ได้ทำ SRS นะครับ A1 ออกมานะครับตีตลาดเกรดพรีเมียมนิดนึงนะครับผมจะเป็นผลิตภัณฑ์ระดับค่อนข้างพรีเมียมหน่อยนะครับราคาจะสูงหน่อยนะครับแล้วก็จะเน้นไปที่ความทนทานความแข็งแรงแล้วก็คุณภาพด้วยนะครับตัวนี้นะครับชื่อรุ่นย้ำอีกครั้งนะครับ SRS A1 นะครับ Covert นะครับผมก็เป็นโมเดลมาจากปืนจริงนะครับ SRS นี่แหละนะครับผมก็มีปืนจริงลักษณะนี้อยู่นะครับเป็น sniper นะครับจริงๆจริงๆอาจจะไม่ใช่ class sniper ขนาดนั้นมันอาจจะเป็นกึ่งๆ marksman นะครับเป็น marksman rifle ได้นะครับแต่ว่ามันเป็น bolt action ไงความยาวปากกระบอกปืนเลยไม่ยาวมากนะครับอย่างที่เห็นว่าอยู่แค่นี้เองนะครับแต่จริงๆอ่ะ ตัวท่อนะครับผมยาวไปถึงหน้าแม็กเลยนะครับยาวไปถึงหน้าแม็กตรงนี้เลยนะครับฉะนั้นข้อดีของ bullpup เนี่ยเราได้ลำกล้องความยาวที่ค่อนข้างเยอะนะครับยาวกว่าปืนมาตรฐานที่ขนาดเดียวกันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือภาพรวมของปืนมันสั้นลงนะครับถ้าสมมุติว่าแม็กอยู่หน้าไกลเนี่ยตัวลำกล้องมันก็ต้องยืดออกไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นตัวปืนก็จะต้องยาวตามขึ้นไปนะครับพอเราเอาแม็กไปอยู่หลังไกลได้แล้วก็หดท่อที่มันไม่จำเป็นออกได้ก็จะได้แพ็กเกจขนาดสั้นๆแบบนี้นะครับสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าตัวปืนนะครับที่แกะกล่องออกมาเนี่ยไม่มีกล้องแล้วก็ไม่มีขาซ้ายให้นะครับอันนี้ผมติดให้ดูแล้วว่าถ้าแบบแต่งๆหน่อยติดๆหน่อยเนี่ยหน้าตาจะประมาณไหนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองก็สวยงามดีเลยนะครับผมก็จริงใช้เป็น sniper ได้นั่นแหละนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ดีปกตินะครับใครอยากเห็นภาพตอนแกะกล่องนะครับก็เดี๋ยวตามไปดูคลิปแกะกล่องกันได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับแกะกล่องกันนะโอเคนะครับมาพูดถึงวัสดุโดยรวมกันนิดหนึ่งนะวัสดุโดยรวมเนี่ย จะมีโลหะกับไนลอนนะค่อนข้างเยอะนะครับคือโลหะก็เยอะไนลอนก็เยอะคือเนื้อมันเยอะไงนะครับตัวนี้นะครับผมเริ่มจากปากกระบอกปืนก่อนปากกระบอกปืนเนี่ยได้เป็นโลหะมาเลยนะครับได้เป็นเกลียวมานะครับเป็นเกลียวแบบทวนเข็มด้วยแต่ตัวนี้นะครับมันไม่ใช่เกลียว14มิลนะ มันเป็นเกลียวขนาดที่ใหญ่เลยนะครับเป็นตัวเกลียวขนาดใหญ่ของเขาเองเลยนะครับซึ่งก็จะทำให้เราใช้14มิลไม่ได้นะครับผมข้างในเราจะเห็นเป็นเซตท่อนอกอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นท่อนอกสีเงินอีกชุดหนึ่งแล้วก็จะเห็นท่อในที่เป็นสีดำแต่อาจจะมองไม่ออกนะครับคือท่อนอกอะสีเงินใช่ไหม แล้วมันจะมีท่ออีกชั้นหนึ่งที่อยู่ข้างในที่จะเป็นสีดำนะ อันนี้ก็เป็นท่ออลูสีดำทั่วไปของปืนเจลนะครับผม ตัวท่อมันเรียบกันไปเลยนะ มันเรียบกันระดับเดียวกันไปเลยนะครับ ฉะนั้นแบบนี้เราจะใส่ hop-up ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าท่อในมันไม่ออกมาเนาะ ท่อในไม่ออกมาก็ใส่ hop ไม่ได้ก็จริงๆน่าเสียดายนะครับนะถ้าจะใส่ hop-up ก็ต้องรื้อเพิ่มท่ออีกหน่อยนะครับ แต่มันก็จะเกินกระบอกปืนออกมานะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นปากกระบอกปืนของเขาเองไงนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ มีรุ่นอื่นให้เลือกไหมนะ แต่มันก็ทวนเข็มนะ ผมก็อาจจะต้องหาอะแดปเตอร์มั้งครับ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนเป็น 14 หรืออะไรก็ว่าไปนะ ทีหลังเอาเองนะครับ โอเคนะ ถัดมาที่ส่วน handguard นะครับ handguard นะครับผมเราก็จะได้รางติดอุปกรณ์มา 4 ทางเลยนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับผมก็ครบทางครบทุกทางเลย ข้างบนเนี่ยยาวไปถึงข้างหลังเลยอย่างที่เห็นผมติดกล้องอยู่นะครับ ข้างบนเนี่ยยาวไปเลยนะครับ ตัว handguard นะครับ ชิ้น handguard ทั้งหมดแล้วก็รางทั้งหมดเป็นโลหะนะครับผมเป็นโลหะที่ค่อนข้างหนักเลยนะ <laughs> มันหลายชิ้นแล้วมันหนักมากจริงๆนะครับพอเริ่มโลหะเยอะแล้วเริ่มหนักแล้วนะ อันนี้ผมติดขาซ้ายให้นะครับ ขาซ้ายข้างหน้าแล้วก็ติดกล้องข้างบนให้เพื่อให้เห็นว่ามันประมาณนี้นะครับผมติดกล้องแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เข้ามาที่ตัว body ข้างบนก่อน upper receiver นะครับ upper receiver เนี่ยตัวที่ถัดลงมาจากรางเนี่ยตรงนี้เป็นไนลอนแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไนลอนแล้ว เพราะตัวนี้อย่างที่ผมเข้าใจว่าเขาทำเป็นไนลอนได้เพราะว่าส่วนของ upper receiver นะครับมันจะไม่ค่อยโดนกระแทกเท่าไหร่แล้วนะมันจะไม่ค่อยถูกจับ ไม่ค่อยถูกไปกระแทกเท่าไหร่นะเวลาเราจับเนี่ยเราจะอยู่อย่างนี้นะครับ เราจะอยู่อย่างนี้นะจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนที่กระแทกก็เป็นส่วนข้างหน้านะครับผมมันก็จะปัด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 ไปอย่างเงี้ยส่วนที่เราประคองปืนตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยโดนอะไรแล้วนะครับผมฉะนั้นเขาก็ลด cost แล้วก็ลดน้ำหนักโดยการใช้ไนลอนแทนนะครับ lower receiver นะครับผมส่วนที่เป็นสีทรายทั้งหมดนะสีทรายทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่ lower นะครับมาถึงพันท้ายมาอะไรด้วยสีทรายทั้งหมดเป็นไนลอนนะครับผมจะเป็น body สีทรายไปเลยนะครับชิ้นเดียวเลยจะบอกว่าเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับตั้งแต่ receiver ไปจนถึงพันท้ายเนี่ยมันไม่แยกชิ้นเลยนะเป็นชิ้นเดียวกันก็มี 2 ฝั่งประกบกันนะครับผมก็จะเป็นไนลอนทั้งตัวนะครับจะทำให้ส่วนของ body เนี่ยค่อนข้าง เบานิดหนึ่งนะครับเบาลงนิดหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นโลหะเนี่ย มันจะถือกันไม่ไหวเอานะครับนี่แค่โลหะนี่ยังมีแค่ส่วน handguard นะยังไม่ถึงข้างหลังนะครับผม ที่ lower receiver เราจะเจอ 2 อย่างครับเราจะเจอปุ่มปรับโหมดกับไกปืนนะครับปุ่มปรับโหมดเนี่ยมี 2 โหมดเท่านั้นเองมี S กับ F นะครับ S กับ F F เนี่ยเลือกอยู่สีแดงก็คือ fire นะครับ fire ก็ ยิงได้นั่นเองเกี่ยวกดไกได้นะครับกดไกได้นะครับถ้าเลื่อนไป safe นะครับก็จะกดไกไม่ได้นะครับ F ก็คือ safe นะกดไกไม่ได้เลยนะครับมี 2 โหมดเท่านั้นนะครับมียิงกับไม่ยิงนะครับมีแค่นั้นเองถัดมานะครับในส่วนของพันท้ายนะพันท้ายนะพันท้ายเข้าสู่พันท้ายเนี่ยขอหันทางนี้นิดหนึ่งนะครับหันทางนี้นิดหนึ่ง ทางนี้นะครับเราเจอกับชุดโบนะครับผมชุดโบก็อยู่ฝั่งขวานั่นแหละนะนี่อยู่ฝั่งขวาเวลาเราทาบปืนมันก็จะอยู่ฝั่งขวาแบบนี้นะครับผม ขึ้นโบก็ขึ้นโบตามมาตรฐานของ bolt action นะครับก็ตบขึ้นดึงถอยดึงกลับตบลงนะครับแล้วก็ยิงได้ นะครับผมยิงได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ โบะอาจจะไม่ถนัดนิดนึงอาจจะแปลกๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น snipe bullpup เนี่ยเพราะว่าโบะมันใกล้ตัวเรามากนะมันใกล้ตัวเรามากปกติ snipe อะเราดึงคันลังแถวๆนี้ นะครับผมอยู่แถวๆนี้แบบ snipe ของที่มันไม่ใช่ bullpup อ่ะมันจะอยู่แถวนี้แต่พอเป็น bullpup มันถอยมาอีกเยอะเลยนะมันถอยมาอีกเยอะเลยเนี่ยมือแทบจะชนหน้าอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่นะมันก็ต้องใครถนัดไม่ถนัดแหละหรือว่าก็ต้องค่อยๆฝึกเอานะครับเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนสไตล์นิดนึงนะครับผม ชุดโบนะครับเป็นโลหะทั้งชุดเลยนะครับตัวนี้ที่เห็นตรงนี้นะครับมันหมุนได้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับตรงนี้นะครับโบเนี่ยมีลวดลายด้วยนะครับมีเกลียวตรงนี้นะครับผมจริงๆมันไม่มีหน้าที่อะไรหรอกมันเป็นตกแต่งเฉยๆนะแล้วก็ดึงถอยได้นะครับสปริงค่อนข้างแรงนะผมไม่สามารถดึงถอยในมือนี้ได้เนี่ยผมถืออย่างเงี้ยผมดึงไม่ได้ มันแข็งมากนะมันแข็งมากต้องทาบหลังนะครับถึงจะดึงได้นะครับผมถืออย่างเงี้ยดึงไม่ได้นะครับแข็งจริงๆนะครับสปริงแรงมากจริงนะครับส่วนข้างบนนะครับหันมาทางนี้อีกรอบนึงนะหันไปหันมาเลยวันนี้นะครับมันมี2ฝั่งไงนะฝั่งนี้นะครับมีรองแก้มสีดำให้ซึ่งรองแก้มเนี่ยสามารถปรับได้ด้วยโดยการใช้ไขควงหกเหลี่ยมนะครับไขควงหกเหลี่ยมนะครับก็ไขได้เลยนะครับผมขออนุญาตหันมาทางผมนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวผมหาไม่เจอนะ ไขนะครับก็ไขทวนเข็มไปนะครับไขทวนเข็มไปไม่ต้องไขออกขนาดนั้นก็ได้ไขแค่ให้มันหลวมพอนะครับไขแค่ให้มันหลวมเท่านั้นนะครับผม พอไขตรงนี้ปุ๊บนะครับไขตรงนี้คือมันแน่นมากจริงนะ พอไขปุ๊บเราก็สามารถเลื่อนอันนี้ขึ้นมาได้นะครับเนี่ยเลื่อนรองแก้มขึ้นมาได้ก็จะปรับได้แล้วแต่ถนัดเลยเพราะว่ามันอิสระเลยตรงนี้มันล็อกอิสระเลยนะครับผมสมมุติว่าขึ้นสุดนะขึ้นสุดก็จะประมาณนี้จริงๆก็ไม่อิสระขนาดนั้นมันมีขั้นบากให้อยู่นะครับแต่ก็เลื่อนได้แหละจริงๆแล้วสุดก็ประมาณนี้นะครับสุดก็ประมาณนี้สมมติไขคืนให้ดูนะอันนี้ยกรองแก้มสุดนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมยกแล้วจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่น่าจะได้ประมาณครึ่งเซนนะครับได้5 มิลเท่านั้นเองนะครับรองแก้มนะครับ โอเคนะครับถัดมากันต่อนะครับลงมาข้างล่างอีกหน่อยนะครับเจอกับบ่อแม็กแล้วก็ magazine นะครับผมก็ถึงปุ่มปลดแม็กก่อนนะครับปุ่มปลดแม็กจริงมี2ฝั่งเลยก็คือมีฝั่งขวาด้วยแล้วก็มีฝั่งซ้ายด้วยคือเวลาเราถือเนี่ยอันนี้ผมถือมือขวาใช่ไหมถือมือขวาเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนแม็กนะครับเวลาเรายืนอยู่เงี้ยเวลาเปลี่ยนแม็กเราต้องใช้มือซ้ายมาเปลี่ยนแม็กนะครับเราไม่สามารถใช้มือขวาถอดมาอย่างนี้ได้จริงๆก็ใช้ได้แหละแล้วแต่ใครถนัดนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมใช้มือซ้ายนะครับผมเปลี่ยนแม็กนะจับอย่างนี้ปุ่มปลดแม็กอยู่ข้างหลังนะครับจับแล้วก็ดึงลงมาอย่างนี้นะครับก็ได้แม็กออกมาแล้วนะครับผม นะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับฝั่งซ้ายเนี่ยปุ่มปลดแม็กอ่ะมันจะพิเรนนิดนึง <laughs> นะครับมันอยู่หลังลงไปอีกนะครับมันจะอยู่ข้างหลังลงไปอีกเนี่ยคือปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้นะฝั่งขวาฝั่งซ้ายอยู่นี่นะครับคือถอยไปอีกคือนิ้วโป้งผมไม่ถึงแล้วนะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะกดได้ยังไงแต่จริงๆมันกดได้นะคือถ้ากดถึงมันก็ถอดได้นะเห็นป่ะแต่ว่ามันไกลมากนะครับฉะนั้นถ้าใครเล่นมือซ้ายเนี่ยเราสามารถจับอย่างนี้ได้เลยนะสมมติผมถือตัวอย่างนะผมถือมือซ้ายนะเอามือขวาเนี่ยจับมาอย่างนี้ได้เลยอ้อมมาฝั่งนี้ใช้นิ้วกดทางนี้เอานะครับผมนะก็จะเป็น การปลดแม็กด้วยมือขวานะครับแต่ไม่ได้ใช้ปุ่มปลดทางขวาใช้ปุ่มปลดทางซ้ายนี่แหละนะครับสรุปใช้ปุ่มปลดทางซ้ายหมดเลยนะครับผมถนัดกว่ามันใกล้กว่านะครับทางขวามันไกลอ่ะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเอื้อมถึงได้ยังไงนะครับผมมันก็แปลกๆดีหรืออาจจะเอาไว้ตอนตั้งพื้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอีกทีหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องของการตั้งพื้นนะครับตัวนี้สามารถตั้งบนพื้นได้นะครับโดยการที่เรามีขาทรายเนาะหนึ่งใช้ขาทรายนะครับข้างหน้าเป็น bipod นะครับข้างหลัง มี monopod ให้นะครับอยู่ใต้พันท้ายตรงนี้นะครับ monopod นะครับวิธีการเปิดง่ายนิดเดียวเองดึงลง นี่เขาดีดออกมาเลยนะครับวางได้เลยอย่างนี้ นะครับโอเคนะครับสวยงามนะครับดู นะก็จะประมาณนี้นะจะได้ประมาณน่าจะสัก3เซนนะครับ 3-4 เซนนะครับที่เป็น bipod ลงมาแล้วก็สามารถเลื่อนลงมาได้อีกหน่อยหนึ่งโดยการหมุนเกลียวตรงนี้ นะครับมันก็ได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับได้ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับตัวนี้ปืนก็จะฉากเลยเห็นไหมปืนก็ฉากแล้วมาเมื่อกี้ไม่ได้กลางนะปืนมันก็เลยจะเอียงนะครับเอียงตามขาซ้ายลุงนี้กลางแต่แรกก็ดี <laughs> ไม่เมื่อยมือด้วยนะครับผมนะครับก็มาดูข้างหลังต่อนะครับคือเราดึงออกมาอย่างเงี้ยนะมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับผมวิธีการเก็บนะครับเราก็ดึงลงเหมือนเดิมนะครับดึงลงนะครับแล้วเราก็ดันกลับขึ้นไปนะดันกลับขึ้นไป นะครับผมแล้วก็อย่าลืมขันเกลียวด้วยคืนนะครับคือถ้าเราขันเกลียวออกมาเราก็ต้องขันคืนด้วยนะ มาให้มันเรียบไปกับพื้นข้างล่างนะครับอย่างนี้นะครับโอเคขอเปิดออกมานิดหนึ่งนะครับผมมาดูกันที่ตัวผ้าบ่าตัวที่เป็นพันท้ายเนี่ยตัวนี้เป็นไนลอนเหมือนกันนะครับเนื้อเดียวกันนี่แหละนะครับแต่ว่าก็แค่แยกชิ้นมาให้นะครับข้างหลังนะมีขรุขระเล็กน้อยเท่านั้นนะครับมีขรุขระเล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็ เหมือนเป็นยางด้วยนะเหมือนจะเป็นยางๆแต่มันเป็นยางที่แบบ เหมือนยางน้อยอ่ะ <laughs> บอกไม่ถูก คือขูดไปมันเป็นยางแต่ว่ามันไม่ใช่ยางแบบกดนิ่มได้แบบขนาดเหมือนเป็นยางแบบนั้นนะแต่ว่ามัน ก็เป็นยางงงไหมงงนะครับงงด้วยนะครับโอเคพันท้ายเนี่ยทำหน้าที่2อย่างนะครับ1ก็คือเป็นพันท้ายนะครับ2ก็คือเป็นตัวประคองชุดโบไว้ในห้องรังเพลิงนั่นเองนะครับตัวนี้เราสามารถถอดเข้าถึงเพื่อบำรุงหรืออัปเกรดอะไรได้เพิ่มได้เยอะมากนะครับโดยการเปิดพันท้ายตรงนี้นะครับมันจะมีสลักอยู่ข้างหลังพันท้ายนะกดสลักนะครับแล้วก็ดันลงนะครับดันลง ดันลงเนี่ยสปริงจะดีดออกมาเลยนะครับจะเห็นสปริงดีดออกมาเลยนะตัวเนี้ย มีก้านดันสปริงให้แค่นี้เองนะครับผมก้านดันสปริงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อัปเกรดสปริงนะครับได้เลย นะครับผมสามารถเข้าถึงตัวสปริงได้เลยสปริงตัวนี้ ไม่ใช่ขนาดเดียวกับปืนพวก M4 อะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ปืนไฟฟ้าอย่างนั้นนะครับตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะนะครับผมใหญ่กว่ามากแล้วก็แข็งกว่าด้วยนะครับฉะนั้นอาจจะต้องสั่งรุ่นพิเศษนะครับเดี๋ยววัดให้ดูว่าเท่าไหร่นะครับเผื่อใครสนใจนะครับซื้อสปริงเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับสปริงตัวนี้นะครับขนาดสปริงจะอยู่ที่ขนาดสปริงนะครับอยู่ที่18มิลลิเมตรนะครับสปริงความหนา18มิลลิเมตรนะครับฉะนั้นใช้สปริงพวก M4 ไม่ได้นะครับมันไม่ใช่18มิลนะครับผมส่วนความแข็งเนี่ยอยู่ที่ ความหนาของตัวสปริงอยู่ที่ 1.5 นะครับ 1.5 นะครับผม18มิล 1.5 นะครับอันนี้คือสต็อกที่เขาให้มานะครับเราสามารถดึงชุดโบ๊กมาได้เลยนะครับดึงคันลังนะถอยมาแล้วกดไกไว้นะกดไกแล้วดึงถอยได้เลยนะครับ ชุดโบะออกมาได้เลยนะครับเจอกับลูกสูบนะครับผมมี O-ring มีอะไรให้นะครับเห็นลูกสูบชัดเจนนะครับผมสามารถ maintain ทำความสะอาดหรือว่าอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะครับผมวิธีการใส่ก็ใส่อย่างนี้นะครับยิงวิธีการใส่ก็ใส่โบะกลับไปก่อนนะครับกดคันลังเหมือนเดิมนะครับกดคันลังเหมือนเดิมนะครับใส่โบะกลับไปก่อนนะครับใส่ให้สุดนะใส่สปริงเข้าไปนะครับให้เข้าร่องชุดโบะอย่างนี้นะครับใส่พานท้ายกลับเข้าไปนะครับ กลับเข้าไปแล้วก็ใช้แรงกดนิดนึงนะเพราะฝืนแล้วนะครับกดเข้าไปในตัวปืนนะครับแล้วก็ใส่สลักตัวนี้ดันขึ้นนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับประกอบจริงๆภายในโครงสร้างเนี่ยชุดยิงมีอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับ แต่ถ้าใครจะเข้าถึงท่อเนี่ยมันก็ต้องไปอีกหน่อยนะครับมันจะต้องไปอีกหน่อยเราจะเห็นตัวท่อเลยนะครับถ้าเราดึงคันลังเนี่ย เราจะเห็น3ทางของตัวปืนนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเราจะเห็น3ทางของตัวปืนเนี่ยอยู่ข้างในนี้เลยนะครับฉะนั้นถ้าถึงจะถึง3ทางกับท่อผมว่าอาจจะต้องรื้อทั้งปืนไม่เห็นจุดไหนที่เป็นจุดประกอบแล้วนะครับต้องรื้อหมดเลยนะมีน็อตยึดเยอะมากนะครับรวมๆกันน่าจะเป็น10ตัวนะครับฉะนั้นถ้าท่อไม่มีปัญหาหรือ3ทางไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องรื้อบ่อยแล้วกันนะผมว่ามันน่าจะเหนื่อยน่าดูนะครับผมมาดูตัว magazine นะครับมาดูตัว magazine เนี่ย magazine เขาเนี่ยเป็นโลหะนะครับเป็นบล็อกแม็กโลหะทั้งก้อนเลยคือหนักเลยนะครับเป็นโลหะทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบ mid cap นะครับไม่มีเปิดฝาไม่มีปั่นแม็กอะไรเลยนะครับเป็น mid cap ดันด้วยสปริงนะครับผมซึ่งตัวปืนเขาก็ให้ตัว loader ตัวนี้มานะครับก็จริงๆก็เริ่มได้มาหลายอันแล้ว <laughs> นะครับก็ใส่ลูกเจลแล้วก็กดเข้าไปในแม็กนะครับเดี๋ยวลองโหลดเลยนะขั้นแรกนะครับต้อง ใส่ลูกเจลลงไปในตัว loader ก่อนนะครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับจริงแม็กก็ไม่ได้จุเยอะนะ ครับผม แล้วก็เราก็โหลดกับแม็กเลยนะครับเรียงช่องให้ตรงกันแบบนี้นะครับเรียงช่องให้ตรงกันแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมได้ประมาณนี้นะมันจะได้ประมาณ10นัดนะครับ10 12นัดนะครับแล้วแต่นะครับมันก็ผมยังกะจังหวะเป๊ะๆไม่ได้เลยนะครับแต่นะครับแต่โหลดไป12นัดอะยิงจริงจะออกประมาณ 5-6 นัดเท่านั้นนะครับเพราะว่า ระยะที่เข้าไป feed เนี่ยคือพอแม็กเข้าไป feed เนี่ยนะครับผมแม็กที่เข้าไป feed เนี่ยสมมติเข้าไปแล้วเข้าไปใน ห้อง เข้าไปในบ่อแม็กใช่ไหมครับมันจะมีท่อลำเลียงต่ออีกหน่อยกว่าจะไปถึง3ทางอะประมาณ5ลูกนะครับฉะนั้นพูดตรงๆคือเราก็จะเสียระดับระยะไป5ลูกนะครับผมเพราะว่ามันจะต้องไปอยู่ในท่อลำเลียงก่อนนะครับ5ลูกนี้จะยิงไม่ออกนะครับฉะนั้น5ลูกสุดท้ายที่มันดันขึ้นไปเนี่ยมันจะไปค้างอย่างนี้แหละมันจะไปไม่ออกแล้วนะครับผมลองใส่แม็กเข้าเลยนะครับแล้วเดี๋ยวลองไปยิงกัน นะครับผมโอเคครับอยู่กับ SRS นะครับ A1 นะครับผมเดี๋ยวมาลองยิงกันดูนะครับผมใส่แม็กไปแล้วแหละนะ ขอถือยังไงดีขอพับทางท้ายพับขาซ้ายแล้วกันนะไม่ถนัดนะครับผมถือดีกว่าถือดีกว่า โอเคนะครับผมลองเลยเริ่มเลย นะครับผมอุ้ยแรงอยู่นะ เริ่มไม่ออกแล้วนะ โอเค โอเคนะครับผมโอเค700ไม่ใช่แล้ว <laughs> นะ240นะครับ238นะครับ 260นะครับ โอเคครับก็ไปลองยิงมานะครับผมอย่างที่ผมแจ้งไปเรื่อง magazine อ่ะคือผมรู้สึกว่ามันยัง feed ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมรู้สึกว่าไอ้2-3นัดแรกอ่ะมัน feed ปกตินะแต่พอเริ่มเข้านัดที่ 4-5 เนี่ยพอสปริงแม็กมันเริ่มอ่อนใช่ปะมัน feed ไม่เข้าแล้วเหมือนมันฝืดมันแรงดีดมันไม่พอเหมือนแรงอัดสปริงมันไม่พอนะครับผมก็ งงๆอะนะครับ <laughs> แต่ว่าก็ตบๆนิดนึงดันๆนิดนึงมันก็เข้าอยู่นะครับผมก็ยิงได้ประมาณ7นัดนั่นแหละนะในแม็กนะครับผมมันก็เหลือ5นัดไว้ที่ท่อนะครับผมก็น่าเสียดายนิดนึงแต่ก็ สมจริงดีนะครับผม sniper 5 6 7 นัดอย่างนี้ <laughs> นะครับผมก็เอามาโหลดกันรัวๆดีนะครับผมความแรงนะครับอยู่ที่ประมาณ250แล้วกันผมขอเฉลี่ยอยู่ที่250มีเหวี่ยงๆอยู่บ้างนะครับคือผมดูไม่ทันอ่ะอาจจะเป็นเพราะลูกแตกหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเครื่องอ่านมันเพี้ยนด้วยหรือเปล่านะครับมันขึ้นไป400บ้างลงมาเหลือ100กว่าๆบ้างอย่างเงี้ยนะครับผมก็อาจจะเพี้ยนๆแต่ว่า ลูกที่เสถียรเนี่ยมันจะอยู่ที่250นะครับกลางๆกลางๆที่250แล้วกันประมาณนะครับผมก็จริงๆก็ถือว่าแรงกว่าปืนมาตรฐานนะครับของเป็นปืนกลมาตรฐานนะมันจะอยู่ที่ประมาณ200 220นะครับตัวนี้อยู่250นะครับด้วยสปริงเดิมนะครับถ้าอัพสปริงเพิ่มเนี่ยคิดว่ามีถึง300แน่นอนนะครับ300ได้แน่ๆนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับแต่เสียดายยังเสียดายอยู่ตรงไอ้ระบบ hop up นี่แหละว่าเราจะทำยังไงกับมันดี <laughs> นะครับต้องดู hop up ที่เป็น hop up พิเศษเฉพาะรุ่นที่มันจะมีไม่รู้จะมีขายเปล่านะที่ว่าแทนเกลียวตัวนี้ได้นะครับผม hop up บางสำหรับบางตัวเนี่ยมันก็มีขายแยกเลยนะครับแบบเป็นเกลียวมาครอบไปเลยนะครับก็อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นไปนะครับผมถ้ามันมีนะถ้าไม่มีก็คงต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับผมอาจจะยังลงสนามจริงไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มี hop up นะครับระยะแย่มากนะครับผมคือยิ่งปืนที่ไม่มี hop เนี่ยแล้วความแรงขนาดนี้เกิน200ขึ้นไปอะ ลูกมันเหวี่ยงมั่วเลยครับเพราะว่าคือด้วยธรรมชาติของลูกเจลอ่ะมันต้านลมไม่ดีนะครับผมมันโดนลมอ่ะ ลูกอ่ะคือมัน เทียบกับลูก BB ก็ได้ลูก BB เป็นพลาสติกกลมใช่ไหมกลมพอดีนะครับกลมสนิทพอดีแล้วมันเป็นพลาสติกแข็งเวลาเดินทางตามลมเนี่ยมันก็เป็นกลมๆพุ่งไปปกติใช่ไหมแต่พอเป็นลูกเจลอ่ะด้วยความที่ลูกมันมีความยืดหยุ่นนุ่มกว่าแล้วก็น้ำหนักเบากว่านะครับมีความแข็งแรงน้อยกว่าเนี่ยเวลาตอนแรกมันกลมๆใช่ปะแต่เวลาเรายิงด้วยความแรงที่มันถึงจุดหนึ่งอ่ะ พอมันกำลังพุ่งผ่านอากาศอ่ะมันโดนบี้ไง มันจะบี้ไปอย่างนี้นะครับผมมันจะไม่เป็นลูกกลมๆพุ่งไปนะมันจะเป็นบี้แบบนี้ไปนะครับผมมันอาจจะไม่ขนาดนี้หรอกแต่มันก็หดลงไปหน่อยนึงอ่ะมันจะเป็นวงรีอ่ะนะครับแล้วก็ไปแล้วพอมันเป็นวงรีเนี่ย มันจะหมุนมั่วเลย นะครับมันจะหมุนมั่วเลยเพราะว่าแรงต้านลมมันไม่เท่ากันใช่ไหมมันก็จะหมุนมั่วเลยแล้วมันก็จะไปมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับถ้าไม่มี hop-up ให้มันบังคับหมุน backspin ย้อนกลับเนี่ยเพื่อบังคับทิศทางแล้วก็บังคับความแรงไอ้บังคับความเหินเนี่ยลูกเจลมันสเปซสปาดอยู่แล้วนะครับยิงไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่คือจริงๆความแรงดีแต่พอไม่มี hop-up แล้วความแม่นไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ความแม่นไม่ได้เลยก็น่าเสียดายนิดนึงแต่ก็ต้องค่อยๆดูกันเอาว่าจะเติม hop-up ได้ไงผมไม่อยากแต่งมากเลยนะมันเป็น snipe ที่สวยมากแล้วก็แรงมากนะครับเสียดาย2อย่างนะครับ1 magazine feed งงๆนะครับ2ไม่มี hop-up นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเรื่องความสวยงามเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะครับผม sniper bullpup เนี่ยมันมีไม่กี่ตัวเองนะครับในโลกตอนนี้นะครับนะซึ่งผมก็พอเข้าใจแล้วว่าทำไมมันไม่มีเพราะว่ามันคง ระบบมันคงยากแล้วพอ sniper ลูกกระสุนจริงมันมาระเบิดในรังเพลิงข้างหูเราอย่างเงี้ย มันก็คงไม่ใช่เรื่องที่สบายใจสักเท่าไหร่สำหรับการใช้งานจริงๆนะอันนี้พูดถึงปืนจริงนะ <laughs> ครับผมมันก็คงหายากนิดนึงก็คงมีน้อยนะครับคงมีน้อย แต่ที่มีก็เท่ดีนะครับไม่เหมือนใครดีนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ SRS A1 ตัวนี้นะครับผมมีจำหน่ายที่ MikeyToys นะครับผมติดต่อได้ที่ MikeyToys เลยนะครับแต่นะครับก็อย่างที่เห็นในรีวิวไปก็คือต้องใจรักนิดนึงนะเพราะว่า เรื่องของ magazine เรื่องของ hop-up มันยังไม่มีนะมาจากกล่องนะครับต้องเสริมอีกเยอะนะครับใครอยากแต่งเล่นจริงๆอาจจะต้องเสริมอีกเยอะหน่อยก็ถือว่าเป็นการลงทุนใน <laughs> ความสวยงามไปก่อนนะครับความสวยงามไม่คือผมสวยจริงๆนะครับตัวนี้นะผมก็รับมาก็สวยมากนะครับเห็นปุ๊บเอาเลยไม่ตัดสินใจเลยนะครับสั่งเลยเหมือนกันนะเพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับผมเป็นคนชอบ sniper อยู่แล้วไงนะครับมันก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วนะตัวนี้นะครับก็ SRS นะครับ A1 นะครับจาก JY นะครับ JY สวยงามจริงๆนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ SRS A1 นะครับวัสดุให้ดูแล้วลองแกะให้ดูแล้วลองยิงให้ดูครบถ้วนนะครับผมสวยงามทีเดียวเชียวนะครับใครสนใจก็ติดต่อ MikeyToys กันไปได้เลยนะครับผมแล้วก็หากใครถูกใจคลิปนี้นะครับก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับใครยังไม่ได้ Subscribe นะครับมีคลิปรีวิวปืนของเล่นอื่นๆอีกมากมายนะครับกด Subscribe ตามได้เลยแล้วก็ใครมีเพื่อนนะครับชวนเพื่อนมาเล่นปืนของเล่นกันนะครับผมแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับสวยงามเล่นกันหลายคนสนุกกว่าอยู่แล้วนะครับสนุกกว่าเล่นคนเดียวอยู่แล้วนะครับผมแล้วสักวันเราอาจจะได้เล่นด้วยกันในสนามจริงๆก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงแล้วเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าเราจะอยู่กับปืนของเล่นอะไรกันต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับ SRS A1 นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ